คนยังไงวะ
เจ้าชู้
โอ้โหชัดแล้ว
ชอบชอบเอที่ไม่ใช่เกรด
อ่าชัดแล้ว
อ่าไอเมนอ่าไอเมน
ตรงเอ
ทรงเออย่างนี้
ตรงเอชอบมาก
อ่า ไอเมน
อ่า
ๆชอบชวนกูเล่นเกม
ไอเมนอ่ากูไม่เคย
เฮ้ย
ชอบชวนกูเล่นเกม
ชวนไอ้กายเล่นเกมอ่า
ใช่เหรอ
อัดเหรอ
กูไม่เคยชวน
ไม่ครับมึงไม่ครับ
เล่นอะไรวะไม่ครับ
อ้าวรู้แล้วรู้แล้วจบจบแล้ว
อ่า เอาชีวิตรอด รู้รู้ว่าอยู่ทั้งใคร
อ่า
อ่า
ไม่รู้แต่เจ้าชูแล้ว
ใครวะ
ฮะ
เจ้าชูมีคนเดียว
อ่าใครวะ
เออเจ้าชูมีคนเดียว
เฮ้ยไม่ใช่มึงด้วยเหรอวะ
อ่าไอไอเมนไง
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะเฉลยได้ไหม
อ่ะ
อ่า
ลุงรู้ตัวอยู่แล้วเนาะ
ไม่รู้ อ่า
ไง
โอ้ย
เอามึงหักมึงวายเว้นดิ
อ่า อ่ากูได้อะไร
ฮะ ฮะ
เบลล่าเหรอ
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ย
กระเป๋าเลยเหรอ
ผู้หญิงดูได้ไหม
อ่ะอ่ะบอกกองสอนก่อน
อ่ะผู้หญิงดูได้ไหม
อ่ะตัวอักษรก่อน
ดี
ตัวดี ไม่รู้อ่ะเดาไม่ออก
อ่ะอ่ะอ่ะทำมาจากมันยัดมียัดอ่ะมียัดยัดยัด
เฮ้ยเฮ้ย
ยัดด้วย
เฮ้ย
อ่ะดูด้วย
ไอ้กาย
ยัด
ไอ้กาย
ยัด
ผู้หญิงดูได้ปะเนี่ย
อ่ะผู้หญิงดูได้ไหม
อ่ะดูได้ดูได้
เอาล่ะดูได้
ดูได้
ดีวีดี
ไป
โดเรมอนนะดิกดิกเอ้า
ดูให้ดูเลยดีกว่า ตอบไงวะ
ไอ้กาย
ตอนกูเดินผ่านร้านนึงอ่ะ
ไอ้กายโชว์เหรอกาย
มึงบ่นว่ามึงเคยบ่นพากูให้กูไปดูแล้วมึงบอกมึงอยากได้อยู่ตัวหนึงแต่กูไม่ได้ซื้อตัวที่มึงอยากได้ชิโมมอน
ห้าศูนย์เก้าศูนย์
เรื่องกูอยากได้
ทำไม
เฮ้ยเฮ้ยห่อห่อแบบนี้
เนื่องจากตัวไอบอลแพงเกินใช่ไหม
ห่อแบบนี้ฮะ
เฮ้ย
ฟิต
ดอลฟิน
โลมา
อ๋อ dolphin อ่า
ดอลฟิน
อ๋อ
ไม่ครับเนี่ย
อ่าอ่าเมื่อกี้มึงบอกว่าอยากได้ไหมครับ
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
กายบอลหรือบอลกายวะเนี่ย
ของกู
บอลกายพี่
ของกู
ไปดูมันเจ๊ก็
บอลกาย
เรียนเก่ง
พอ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
รู้ยัง เอาให้กูเลยไหม
ไม่น่าใช่มึง
ไม่ใช่อะไร
มาลิหรือเปล่า
ไม่ใช่มึงอ่ะ
มาลิสมาลิส
อ่ะมัน
ตัวใหญ่ไหม
เรียนเก่ง
ลักษณะ
มึงตอบใส่แว่นนี่แม่งมีหลายคนด้วยนะไอ้เหี้ย
อ่ะใส่แว่นด้วยอ่ะ
เดี๋ยวอยู่คนเดียวแล้ว
แว่นสีดำ
อ่า
เออแล้วนั่นแหละนั่นแหละ
อ่า
อ่ะสมาร์ทใช่ไหม
อ่ะ
มาลิ
อ่ะ
มาลีด
ตัวใหญ่
มาลิส อ่าตัวอ่าสูงสองแล้วนะสองแล้วนะ
อ่า มึงอ่ะ
อ่ะ
อ่าเจ้าชูไหม
ไม่
ถ้าถ้าเจ้าชูถ้าไม่
อ่ะเดาดูเดาดูคิดว่าใคร
อ่ะกูว่าสมาร์ท
สมาใช่ไหม
อ่ะถ้าเจ้าชูนี่คือ
อ่าว่าสมาร์ทอ่ะ
อ่ะสมาร์ทห้าเผาอ่ะ
เอาสมาร์ทห้ามพอ
มาลิ
ห้าเผา
มาลิห้าเผา
อ่าเปิดประมูล อ่ะเปิดประมูล
ว่ามันนี้ดีกว่าถ้ากันแบบสมาห้าพอ
อ่ะใครว่าสมาร์ท
อ่ะกูกู
อ่ะใครว่ามาริส
มาลีด มาลีด
อ่า
อ่ะเจ้าชูไหม
อ่ะขอขอใบเพิ่มไหมใบเพิ่มไหมอ่ะ
เขาจะพางไปอ่างไหม
อัดเป็นไม่ด
ฮะอ่ะไม่มี
ไอไอสมาร์ทอะ
มามารีบมารีบมารีบ
อ่ะ
ดำเหรอ
ไม่ดำพี่
ไม่ดำไม่ดำ
สีเงินสีเงิน
เดี๋ยวเปิดเลยตัวอักษร
มันใหญ่จังวะ
ของใหญ่พี่
ของใหญ่ของใหญ่
จริงไหมเนี่ยพี่
ของใหญ่ของใหญ่
เบลล่า
ไอ
เอาวะควักออกมา
โฟมโฟมหรือซิลิโคนวะ
ตอนเช้ามันถือมาทั้งถุงเลย
โฟมหรือซิลิโคนหรือพลาสติก
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ซื้อกระเป๋าให้
เฮีย
อ่ะตัวแซดซูโทเปีย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
เฮ้ย
ชอบเอ
เออีกแล้ว แต่เอไปแล้วนะ
ลุงเอหรือเปล่าอ่ะ
เอแบบไม่ใช่การเรียนอ่ะเหมือนกัน
อ่า
อัด
มึง
ไออาร์ตไออาร์ต
มึงอ่ะไอ้เมน
ใส่แว่นใส่แว่น
อัด
เอแบบไม่ใช่การเรียน
อ่า
อาร์ต
กูใช่ไหมก่อนก่อนได้ไหม
กูไออาร์ต
อัดอัด
ไม่กูถามจริงไม่มีใครชอบเอหรอว่าการเรียน
เออ มันก็ชอบทุกคนนะเว้ย
กูกูชอบลุงเออ่ะชอบลุงเออ่ะ
ไม่เอที่ไม่ใช่การเรียนอ่ะ
เอแบบ ไม่ใช่การเรียนนะเว้ยไม่ใช่การเรียนนะเว้ย
เออ
คืออะไรวะ
ใส่แว่นใส่แว่น
มึงอะมึงเปล่า
มันมีลุงลุงเอกับทรงเออ่ะอ่ะ
เอไม่ใช่การเรียนคืออะไรวะ
มึงอ่ะเม้นไหนเหี้ย
มึงอ่ะ
ผมไม่ใส่แว่น
มึง
อ่ะมึงใบต่อยดิ
แต่ว่า
ฮะ
ใบต่อยดิ
ใส่แว่น
คิดไม่ออกอ่ะใบใบคำนึงมันรู้เลยอ่ะ
อ่า
อ่ะมา
นี่ใช่ไหม
อ่ะกูว่าโมเมนต์โมเมนต์
ไม่ใช่เอาเหี้ย
อ่ะลองใบไหม อ่ะใบใบให้รู้ไปเลยอะ
ไม่รู้อ่ะอ่าไม่รู้
หล่อหล่อไหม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 
อ่ารอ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 
หล่อไม่ใช่ไม่ใช่มึงครับไม่ใช่มึง
เอากูนั่งยาวเลยเหรอ
นั่งยาวเลยนั่งยาวเลยไอ้อัดไปแดงอัดไปแดง
ขอให้อาร์ต
อ่ะคือพี่ไทยใช่ไหมอ่ะ
อ่ะ เหมือนไหมพี่ไทยอ่ะ
แล้วฉันจะพูดอย่างไรเพื่อให้เธอได้เข้าใจ ให้รู้ว่ามีความรักมาจากคนข้าง
ไอ้เสือยานอนอ่ะ
ไทยเจอ วานอนอ่ะ
อ่ะใคร
อ่ะ อ่ะกูว่าคิโน่อ่ะ
อ่ะเราเฉลยไหม
เฉลยเลย
อ่าสมาร์ทสมาร์ท
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮีย
ไอ้เหี้ยชอบเออะ
ไอ้ สมามันชอบแนนซี่
อ่ะขอถามว่าอะไรอะไรคือ A ของสมาร์ทอ่ะ
เอเอคือ
อ่ะ
เอคืออะไร
ก็ไอเสาที่สมาร์ทสมาร์ท
โอ้ยสมาร์ทยิ่งกว่าเออะ
มันเป็นสมาร์ทไม่ยิ่งกว่าเออ่ะ
สมาร์ทนี่
อ่าคำใบ้ที่เรา
เปิดเปิด
อ่าสมาร์ทตูนบอยเข้าใจได้
ได้คือตัว D
ตัวดี
D D
ดีด็อก
ดีอ่าแต่ว่าเราก็เลยไป
เอาหมามา
สั่งนี้มาไอ้
เปิดมาเป็นนิ้วกลางให้สมาร์ทอ่ะ
Digital Compass ของมา
ได้ค่ะ ถามอะไรหน่อยคะ
เจอชูไหมเหรอ
อ่ะใบ
ก็มีบ้างอ่ะอ่ะ
โอ้ย
ก็มีบ้างคนเนี้ย
เฮ้ยใครได้วะ
คนนี้ก็ดูบ่อยเหมือนกัน
กูรู้เลยกูรู้เลย
ดูบ่อยเอ้ยดูบ่อย
กูรู้เลย
เฮ้ย
เจ้าชู้อย่างงี้ เจ้ากูรู้เลย
ใส่แว่นไหมใส่แว่นไหม
แว่นแว่นใส่แว่นไหม
พูดยากขนาดนี้ไม่ใส่
กูยากขนาดเนี้ยไอ้เหี้ยกูบอกไปแม่งก็มีอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
อ๋อ
กูรู้ละ
อ่า
คู่คู่คู่กูเลย
อาใครอ่ะขอคำใบ้เพิ่มอ่ะยังไม่รู้ยังไม่รู้
อ่าโอเคได้ อ่ะคำว่าไหม
ไอ้ไม่รู้อ่ะ
อ่ะขอใบ้เพิ่ม
ถูกยากยากแม่งติ๋มถ้าไม่มีหนวด
เฮ้ย เหนือเหนือเหนือออกไปเลยเหนือเหนือออกไปเลย เฮ้ย
รู้แล้วอ่ะรู้แล้ว
อ่ะกูใช่ไหม
ไม่เบอร์พี่นัทออกไปแทน
อ่าอ่าอ่าเฉลยเลยอ่ะ
ใช่
ฮะใคร
กู
มึงแหละ
อ๋อ
อ่า
อ้าวคำตอบเอาตัวสอนตัวสอน
ไอ้เหี้ยแม่งเหมือน
ตัวสอนใช่ไหม
เหมือนล็อกเลยไอ้เหี้ยจับจับ
ตัวสอนอ่ะ
กูตัวอักษรกูอ่ะ
ได้
ตรงกับที่มึง request มาเลย
ผมมีนะพี่มีภาพอ่ะ
สอบสอบเสร็จเจอกู
กูตรงตัวอักษรกูตรงกับที่มึง request มาเลยมึงจำได้ไหมมึง request อะไรไป
ตัวอะไรอ่ะ ตัวเจ ตัวอะไรตัวอะไร
ไม่ใช่
ทินเดอร์โก
กูได้ตัวจี
ตัวจี
กูซื้อให้มึงเดือนเอ๊ะกูซื้อให้มึงอาทิตย์หนึ่ง
ทินเดอร์โกนะ
เออ
เอมเลย
ไม่อ่ะ
ตายคนเนี้ยอะ
เจ้าชู้
คนนี้เหรอ
เกย์
คนนี้เป็นเคะ
โอ้จบแล้วไอ้เหี้ยพูดอะไรเดียวจบแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่อ่ะไปต่อดิ
มึงมองเหรอมิ้น
ชอบโดนเกย์บ่อยๆ
มึงจบแล้วมิ้นอนาคตมึงจบ
อ่า
อ้าวโดนเกย์แล้วเหรอ
แล้วไอ้เหี้ย
ไม่เกย์ไม่เกย์นะไม่เกย์ไม่เกย์
อาใส่แว่นด้วย
เอาก็ใส่
ก็ก็ใส่ทุกคน
ก็ใส่
ฮะ
ที่เหลือใส่ทุกคน
อะ
ถอดแล้วใช่ไหม
อ่า มีอีกไหมมีอีกไหม
ยังยัง
อ้าว
เฮ้ยเฮียแต่ว่าไอ้เฮียเหนือก็เข้าหลังกูอะ
อ้าวเนี่ยถอดแล้วใช่ไหม
แต่ไอเหนือมันเข้าหลังทุกคนนะเว้ย
อ่ะอยากได้คำว่าอีกไหม
เออด่าทุกคนนะ
อ่ะเอามาเอามา
เอาไงดีวะ ติ๋ม
เฮ้ย
จบแล้วมิ้นไปมึงรู้เถอะ
เมียน
มันด่ามึงแล้วตอนเนี้ย มันไม่ได้คำไปแล้วเนี่ย
เจ้าชู้ไหมเจ้าชู้ไหม
ติมอะไรวะ ไม่เจ้าชู้
ไม่เหลือ
เจ้าชู้ไหมหรอ
รักเดียว
หลายใจไหม
โอ้หนักเลยอ่ะ
อ่ะดูแบบกูบ่อยไหมอ่ะเหมือนที่มาริสบอก
ไม่บ่อย ไม่บ่อย
เชี่ย
ชายล้วนนะโรงเรียนชายล้วน
เชียโอ้ย
โอ้
โอ้เลยนะเฮีย
ไป ไปเลยไปเลย
อ่ะ กูใช่ไหม
ใช่
อ่าโอเคอ่ะ
ไม่ประเด็นคือชายล้วนกูก็ชายล้วนแบบ
กูมีของให้มึงเหมือนกันนะ
ตัวอักษรที่กูได้ คือตัวเจ
แยม
อ่าจีบกับของ
แยมโล แยมโลใช่ไหม
จริงอะไรอ่ะ
เฮ้ยไอเหนือ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูให้
เอาให้มันใช้ได้ด้วยเพื่อน
น่ากลัวหอยเหนือน่ากลัวว่ะ
เอาให้มันออกอากาศได้นะเว้ย
ได้
เชี่ย
ไอ้เม้นมึงได้เบลล่าแบบในคลิปแน่นอน
ไม่เอามันออกอากาศได้นะเว้ยเพื่อนเขาตกใจกัน
ไอ้เนี่ยจริงไหมเนี่ย
ไม่มันก็ใช้ได้
ไอเหนือมันมันมันเอาขึ้นหอไม่ได้
ไอ้น้องชันจริงปะเนี่ย
อ่าไม่ไม่ไม่
ของมันของมันแค่
ตัวเจ กูถามเอากูทักไปถามมึงว่ามึงอยากได้อะไร
อ๋อ กูบอกมันร้อยแผ่นรองเมาส์
ใช่ซื้อแผ่นรองเมาส์ให้มันอ่ะแล้วว่าตัวเจยัง ไง
J I B J I B J B
เจไอบี
ไม่อ่ะใช่ JB แล้วก็มีตัวอักษรญี่ปุ่น
อ่ะ
ก็คือ Japan ด้วย
อ่า
ได้ค่ะถามอะไรหน่อย
ของกูเป็นผู้ชาย
คู่มึงใช่ไหม
โอ้ผู้สาวหมดแหละไอ้เหี้ย
อ่ะไอ้ไม้ใช่ไหม
รวมนี่ใช่ไหม
อ่ะ
คู่มึงใช่ไหม
ของกูอ่ะ
เอาเรื่องมึงอยู่ยังไง
น่าจะเป็นเคะ
ก็มีคนเดียว
โอ้ยจบแล้ว
อะไรกูมีกูบอกแล้วเป็นมี
เฮ้ย กูว่ามีอีกคน
อ่ะเป็นแค่หรือเป็นเมตรอ่ะอีกรอบนึง
มองหน้าใช่ไหม
ของกูอ่ะ
มาดิอ่ะ
แม่งเอ้ย
เป็นหมอไหมกูถามแค่นี้เป็นหมอไหม
อ่ะเป็นหมอไหม
น่าจะคู่กับกูบ่อยๆอ่ะ ในกลุ่มอ่ะ
โอ้ยจบแล้วไอ้โน่
ไอโน่
โอ้ย
เหี้ย
โนเว้น
ไอโน่
อ่ะอาจจะเป็นไม
อ่า
อาจจะเป็นไม้อ่ะ อ่ะคู่กับกูบ่อยๆอ่ะ
อ่าอาจจะไอไม้อ่ะไอไม้ก็ไปด้วยกันบ่อย
เชี่ยอ่ะจริงเหรออ่ะ
เอาง่ายอ่ะ
วินเนอร์เอาวินเนอร์
มีรูปนึงอ่ะ ถ่ายกับสมาร์ทและกับคนนั้นอ่ะ
โอ้
เอา
มันชัดแล้วไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องไปใบ้เพิ่มแล้ว
ถือร่ม เดินถือร่ม
อ่ะท่าไหนท่านี้เหรอ
อ่ะสสมาร์ทอยู่ตรงกลางแล้วอยู่เงี้ย
อ่า
อ่า
อ่ะกูว่าไออัพชัวร์อ่ะ
ห่วยเอ้
อ่ะเฉลยอ่ะกูไม่รู้อ่ะ
อ้าว
เฉลยก็คือคิโน่แหละ
ไม่กูว่าแม่งนั่งล็อกผลอยู่ไอ้เหี้ยจริงๆแล้ว
อ่า อ่ะที่มึงจะก้มใช่ไหมเออ
อ่ะ กูเสนอเป็นบริการแทนแล้วของเก็บของไว้
อ่า
อะไรวะ
อ่ะตัวสอนก่อนตัวสอนก่อน
กูได้นี่นะ Y คิโน่นะ
เชี่ยมันได้ตัววาย
แคส Spotify
ตัววาย
อ่ะกูว่าสาววายชอบใช่ไหม
อ่ะอาจจะชอบอ่ะ แต่ว่า มันจะออกอากาศไม่ได้งั้นกูมึงคงเก็บเสื้อไปนะ
แล้วแม่งไหลรายการไอ้เหี้ยนี่ได้ไงไม่รู้แม่งอยาก
อ่า อ่ะกูต้องบังไว้ใช่ไหมอ่ะ
อะไรวะพี่
เฮ้ย
นี่นะนี่นะ
เชี่ย
เหี้ย
อ่ะถามต่อถามต่อถามต่อ
ของใหญ่ของใหญ่มันเกย์
มึงมึงเวลามึงใช้อ่ะ มึงมึงมึงถอดออกข้างนอกออกก่อนแล้วมึงก็สอดเข้าไปเลยเข้าใจปะ
เชี่ยมึงให้มึงให้พระจอมเกล้าลาดกระบังเหรอ
มึงสอดเข้าไปเลยโอเคปะ
อ่ะอ่ะกูต้องแกะแล้วไหมอ่ะมันออกไม่ได้จริงเหรอ
เอามันออกไปนะ
เอามันคืออะไร
ออกได้ออกได้ อ่ะ
เออ
คืออะไร จริงเหรอกาย
ได้
ให้กูพูดไหม
เป็นจริงเหรอ
เอาเลย เอาเลยเลย
แกะเลยได้ไหมไม่ต้องพูด
อ่ะแกะเลยอ่ะอ่ะแกะเลยจบจบ
ไม่
เหลืออันเดียว
อ่ะไม่ไม่มันมันต้องไปประกอบอยู่ที่บ้านไง
รู้ได้ไงว่ามันไม่มีเนี่ย มึงรู้ได้ไงว่าไม่มีเนี่ย
คือไอ้คิโน่กูถามมันว่ามันอยากได้อะไร มันบอกมันอยากได้โต๊ะ
กูถามอ๋อ
โต๊ะ
อ่ะฉันวางโมเดลใช่ไหม
แต่ไอ้ที่มึงถามกูนี่คืออะไร
อ่าเป็นแบบเหมือนชั้นวางโมเดลอย่างเงี้ย
ไม่รู้จริง
อ่าเป็นแบบนี้นะ
ไม่ทักมาถามพวกกูอย่างนั้นแหละ
อ๋อ
อ่าใช่แบบนี้อ่ามึงจะประกอบเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบเนี้ยอ่ะ
เอ้ยฉัน เอาตัววายยังไง
อ่า ตัววายยังไง
ไอ้โน่ ไม่ใช่บ้านมึงไม่มีที่จะใส่แล้วเหรอวะ
มีเดี๋ยวกูก็ตู้เสื้อผ้าเอา
ขาวายบวกแข็งแรงและโปร่งใสใช้งานสบายตรงตรงกับวายพอดี
อ่ะ อันนี้ใช่ไหม
โต๊ะมันจะเป็นวาย
อันอันนี้ใช่ไหม
เนี่ย ขาโต๊ะเรามันจะเป็นวายเห็นปะเนี่ย ตรงกับวายพอดีอ่ะ
เออ เอาไม่ใช่มึงมึงทำตัววายเหรอ
อันนี้ไม่สตองดีว่ะเฮียกูชอบเลยว่ะกูอยู่เงียบแล้วกัน
อ๋อ
ของมึงแสดงออกกูไม่เกี่ยวเก็บตัว
คำใบ้กูเหรอคำใบ้แรกอ่ะใส่แว่น
เฮ้ย
มึงต้องไปอีกเหรอวะไอ้เหี้ย
ไปแล้วเหรอ
เออไม่ก็มีเหลือไอ้ไม้กับอาร์ตไง
อีกแล้วเหรอ
เออว่ะ
แล้วก็เขาใส่ใส่เสื้อสีขาวอ่ะ
โอ้จบแล้วไอ้เหี้ย
เออ
เอากูอีก
อ่า
อ่ะไม่อ่ะกูถือกล้องให้อ่ะ กูรู้แล้ว
อ่ะ
เฮ้ยไอ้กายไอ้กายได้ยัง
อ่ะทำเข้าไปอ่ะเข้าไปอ่ะ
เมื่อเอาสีขาวด้วยก็ได้นะเอาจริงอะรองเท้าสีขาวนี่มึง
อ่ะ
เป็นหมอ
จบ
เป็นผู้ชายแท้อ่ะ
โอ้จบแล้วไอ้เหี้ยใจ
ฮะ
ผู้ชายแท้แท้
เออกูก็ได้ว่าไอ้เหี้ย
ผมดำผมด
อ่ะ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 
อ่ะเป็นหมอ
อ่าใช่เหรออัดอัดเหรอ
อ่ะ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 
ใช่
อ่าอัดว่ะอัดว่ะอัดว่ะ
ไม่กลัว
ไอ้เหี้ยหัวดีอ่ะ
กูเห็นตัวอักษรเนี่ย
มึงก็เลยมา
กูทักไปด่าไอบอลก่อนเลยอย่างแรก
ทำไมวะ
กูได้ตัววี
ตัววี
วี
เออ
มึงซื้อวิตามินซีให้หมออาร์ตเหรอ
อ่ะวันนั้นหยิบให้หน่อย
ฮะ
ฮะ
มันคืออะไรวะวีแรมเหรอ
เชี่ย
ตัววีอ่ะ
ตัววีคืออะไรวะ
เชี่ยมึงซื้อจอ N Nvidia
ซื้อแรงมาหรือเปล่าพวกมึงจะได้ไปขายต่อไอ้เหี้ย
Nvidia จอ
อ่ะ ตัววีนะ
vivo จอ vivo
อ่ะไอ้ถ่ายที่มาอะไร
ถาม
กูว่ามันคือกล่องกล่องไอ้นี่แหละสักอย่างแต่ด้านล่างไม่เกี่ยวอะกูว่ามันคือกล่อง
จอ
ไม่ใช่มันคือกล่องเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยของ
วีร้อนอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เชื่ออะว่ามันคือจออะไร
กูรู้ว่าไม่ใช่จอแน่ๆแกะเลยแกะเลย
เออกูว่าไม่ใช่จอกันนะ
เอากูเอากูเฉลยให้อาแกน
อ่าได้ได้ได้อ่ะลองดิ
ไม่งั้นเราเดี๋ยวกัน
อ่ะเดาไม่เดาไม่อ่ะเดาดิมันคืออะไรรถยนต์ปะ
ว่ากุญแจรถป่ะแต่มันอยู่ในกล่องเนี่ย
เออ
ให้ได้ให้ได้ไม่เฉลยหรอ
น่าจะกล่องไอ้อันบอกมึงไอ้อันบอกอยากได้อะไรนะ
กุญแจ
กูบอกว่าอะไร
อ่ะ
ได้เท่าไหร่
ช่วยกันตรงนี้
มันใช่ยังไงวะ
ก็ค่ายไงวีโว
มีบอกมีบอกอ่ะ
บอกแล้วอย่าอย่ารถ
หมกไปก่อนมาไปไปไปต้องอ่ะ
ไหม
ไวเบเนียม
อ่ะมึงคิดดูว่าระดับหมออาร์ตอะนักคิดคำนวณระดับเทพอะ
เครื่องเครื่องคิดเลข
มึงว่าอะไร
ฮะ
เปิดเลย
แหวนเนาะวีแหวน
อ่ะมึงมึงเห็น
มึงขอมึงขออัดแต่งงานเหรอ
คุย
ได้
อ่ะมึงเห็นแหวนยังแหวนอะไรมึงเห็นแหวนยัง
คือเรื่องอะไร เฮ้ย เฮ้ย แตกเลย แตกเลย แตกเลย
มึงเห็นแหวนยังแหวนอะไร แหวนเซนคู
เย้ อ่าแบบเส้นคู
ด็อกเตอร์สโตน
อ๋อ เฮ้ย
อ่ะจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้อ่ะมึงเอามือซ้ายมา
ใส่ให้ด้วยใส่เอาเอาเร็วๆ
มึงคุกเข่าด้วย
คุกเข่า เอ้า เวลาเขาให้แหวนเขาต้องคุกเข่าด้วย
Oh, every time I see you, 그대 눈을 볼 때면
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหลือคนเดียวแล้ว ฮะ
ไทยแท้ไหม
ใครนะ
ใส่ช็อป
ใส่ชอบอ่ะ
อ่า
ชายแท้
เฮียใครวะ
กูใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวนะคุณต้องเทาด้วยเหรอ
เกย์ไหม
ใส่แว่นอะ
อ่ะเกย์ไหมคนนี้
อ่า
ใส่แว่นด้วย
เกย์ไหม
อ่ะ
อ่ะใส่รองเท้าอ่ะ
คือมึงมองหน้าไอ้ไม้แล้วถามหา
อ่ะใส่ถุงเท้าอ่ะ ไม่กูต้องใบอะไรอ่ะ
มันอ่ะ กูเดาตรงนะ มันอยู่สองจรอใช่ไหม
อ่ะอยู่สจรด้วย
โอ้ยเฮียเอ้ยลึกเลย
อ่ะใช้ฟิสิกส์โอทีด้วยใช่ไหม
อ่ะ
อ่ะใช้ฟิสิกส์โอทีด้วยมึงรู้
ตัดตัดตัดได้เยอะตัดได้เยอะ
อ่ะมีมีแฟนสามคนใช่ไหม
ได้ไงวะ
ฮะ
อันอันนี้ไม่ชัวร์อ่ะ
อ่ะเพื่อนเพื่อนมันน่ารักใช่ไหม
อ่า
อ่า
เพื่อนมันไอเหนือไอเหนือจ้องอยู่ใช่ไหมอ่ะ
อ่ะไม่อ่ะ
อ่า
อ่ะในกลุ่มเรามีคนมุ่งเพื่อนมาหลายคนอ่ะ
อ่า
อ่า
โอเค เอาไป อ่ะอ่ะกูถือแล้วอ่ะ
อ่า
อ่ะใช่ไหมไหม
แก้มาเฉยๆพี่
เออมันก็ต้องใช่อ่ะเดี๋ยวคนเดียว
อ่ะมา
ตัวที่ได้คือ
เฮ้ย
เฮ้ยหงทอง
ไอเอาเอ้ย
เฮใช่ไหม
อ่ะตัวตัว
มันมันเปิดได้ไหมเปิดได้ไหม
ตัวสอนตัวสอนเปิดได้
เฮใช่ไหม
อ๋อ
ตัวสอนอะไร
W
เฮ้ยหงทอง
W
Y
ไม่เอา
Y
ไม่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 อาต่อแล้วอ่ะ
อ่ะปล่อย
วอง
ปล่อยแล้วมีเสียงอ่ะตบมือแล้วมีเสียงอ่ะ
วอง
เชี่ย
มันมันสั่นได้ไหม
อ่ะมามาเชียร์วอลเบิลไหมอ่ะ
สั่นได้ไหมเหรอก็ถ้ามึงขยับมันก็สั่นได้นะ
อ๋อมันสั่นได้ด้วย
อุ้ย
สั่นได้ด้วย
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
ไม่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 ถ้ามึงใส่แล้วมันก็สั่นได้อะ
อุ้ยใส่แล้วก็สั่นได้
ชุด ฮะ ใส่ แหวน อ่ะ กูเข้าใจแล้ว แหวนกำไร
ใส่แล้วก็สั่นได้อันบอก
วิง ริง เฮ้ย ไม่ใช่
รับไม่ได้อะ
เอ้ยแต่ขนาดประมาณนี้นะเว้ย
ไม่ไม่ได้บอกนะแต่
ใช่
ขนาดประมาณนี้เลยอะ
ไม่ชัวร์ไม่เคยทำมันหล่นอ่ะ
โห
พี่ว่าอะไร
อีกสองแผ่นมั้ง
มัน
W
มึงแก่ดิเหี้ย
มันต้องเป็นปีกแน่ๆเลยวิง
วิงเหรอพี่
อ่าปีกนางฟ้าให้ไหมอ่ะ
อ่ะกูว่าเป็นของที่ไมค์ชอบอ่ะ
โป้เหรอ
มึงแก่เลย
มันไม่ใช่ของกิน
ไม่มันบอกอะไรก็ได้อะ
เฮ้ย คืออะไรวะ
ก่อนเอา
อ่าอ่าอ่า
อ่ะแกะก่อนอ่ะแกะก่อน เดี๋ยวค่อยมอบก็ได้
อยากเห็นจอคอมสุดละ
คือนะ
เฮ้ย อัดบอกห่ออย่างดีมึงแก่ดีๆดิ
แล้วห่อโคตรนานอ่ะ
ไอ้ไม้มึงอะไรวะ
โอ้โหพอเป็นกูอะนะ พอเป็นหมออาร์ตอะไอ้สัส
อ่ะหงทองใช่ไหม
อ่ะเอาแหวนอีกคนด้วยไหมเนี่ย
เอ้ยถ้าของท้องนี่
กูบอกแล้วว่าวาย
มันเปิดได้จริงเหรอ
ได
ไม่เปิด
้
เอาเปิดได้แต่ให้กล้องดูอ่ะ
ได้ไม่ใช่ของกิน ไม่ของกิน
ไออันนี้ออนไม่ได้อ่ะ
อ๋อ
อันนี้ออนไม่ได้ด้วยตัดกล้องกันตัดกล้องกัน
อันนี้ออนไม่ได้ตัดกล้อง
อ่ะตัดกล้องตัดกล้องอ่ะ
อ่า
เซ็นเซอร์ก่อนอ่ะกูปิดกล้องแล้วอ่ะตอนนี้กูปิดกล้องแล้ว
ปิดกล้อง
เอาเหรอคืออะไรวะเออมึงดูด้านหน้าดิ
R W
เอาพุ่มกับฝั่งคัดแล้วอ่ะ
อ่ะสั่งคัดแล้วอันนี้กูปิดกล้องแล้วอ่ะอันนี้คือไม่ปิดกล้องอ่ะ
แกะไม่อย่างนี้เลย
อะไรอ่ะ
แก้ว
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเชี่ย
เชี่ย
กระบอกน้ำสุญญากาศ
ยังยังยัง
เฮ้ยสวิตช์ด้วย
เฮ้ย เฮ้ยด้านด้านในมีอะไรไหมด้านในมีอะไรในในขวดไหม
วายใช่ไหม
อ่ะอ่ะมันเขย่าแล้วมันสั่นไหมอ่ะ
อ่
อ่
น้ำมันสั่นไหมอ่
อ่า
า
า
จาน
ะ
งั้นมวนไหนมึงก็เขย่าแล้วสั่นหมดอ่ะ
แต่ต้องใส่น้ำก่อนไง
อ่า
ต้องใส่น้ำก่อนถึงจะสั่น
เฮ้ยเชี่ยของดีว่ะ
ของดี
เฮ้ยอ่ามอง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 ดีมองดี
เชีย water อะไรนะ
อ๋อ
เอาไปให้
ไม่ได้
อ่าอันนี้คือกล่องครับ
แล้ว
อันนี้ของของกระดาษผมเอาใช้
นี่
อ่าของจะเป็นยาวๆอ่ะเอาว่าอะไร
ลองดู
อ่าเฮ้ยเดี๋ยวต้องมีตรงไหนตรงไหนไว้เลยสีม่วงเออไปเลยไปที่มันอ่ะสู้แบบได้เลย
เอาไปไป
มึงมีอะไรคือเออที่ที่คือที่ช่วยต้องมีกันโอ้โหไม่เดี๋ยวเขาจะโกงจะเป็นอะไรเว้ยมาเดี๋ยวเขาจะ
เพื่อนมาแล้วตั้งแต่ก่อนจับฉลาก
คือคือใช้แล้ว
ออกอากาศได้
อีแล้วกับเราสอง
ไม่ไม่
มันก็บอกไม่
ระวังแตก
ไม่ต้องแก่ไหม
ระวังแตกด้วย
เออก็อย่าเพิ่งใจนะระวังแตก
ข้างนอกแก้วเออระวังแตกกระแทกที่จะแตกเลยระวังแตก
เอาไปดีไหม
อีแจ๊ค
ก็ไม่เป็นของเกมอะ
ไม่ใช่ GTA
มีมีหน้าไหนแล้ว
ไม่อ่ะไม่ได้กูนะกูนะเดี๋ยวทำก่อนอะไรก็อย่าง
อันเนี้ยอันนี้ที่สุดแล้วอันนี้
ลองกินก่อนเนี่ยไม่ได้แค่เมาอ่ะ
มีเนื้อไหมมีเนื้อไหม
เฮ้ยอยากจะมาลน
ก็รู้ประมาณนี้พอดีเลย
อ่ะก็ไม่ก็ใช้ด้วยกันอ่ะก็อย่างนี้ก็จะได้.